สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ อ้อมเอง วันนี้อ้อมก็จะมารีวิวสินค้าที่ทุกคนถามหาว่าคุณอ้อมคะช่วยหาสินค้าที่หน้าเป๊ะปังเวอร์ แต่ราคาแบบถูกถูกให้หน่อยได้ไหมอ้อมว่าอ้าวตายเราจะหาสินค้าที่ไหนที่ถูกแล้วดีได้ แต่วันนี้มาเจอสินค้าตัวนี้นะคะ เรียกว่า BB GOLD นะคะ เป็นสินค้าที่ดีมากๆนะคะ เป็นกันแดดทองคำนะคะ มันทองคำยังไงก็คือเวลาเขาจะผสมทองคำเปลวเข้าไป แล้วเวลาเราทาเข้าไปอ่ะมันจะ bright หน้ามันจะมีออร่าเงานะคะ แบบว่าหน้าหน้าสดอ่ะ แล้วไม่ต้องลงอะไรเลย ลงตัวนี้ตัวเดียวจบนะคะ ทุกอย่างมันเป๊ะ ไม่ต้องแป้ง ไม่ต้องรองพื้น ไม่ต้องอะไรแล้ว เพราะมันแห้ง ตัวนี้มันแห้งนะคะ ทาเสร็จเรียบร้อยมันก็เซ็ตเข้าหน้า สีผิวตัวไหนใช้ได้ไหม สีผิวใครบ้างที่ใช้ไม่ได้ ไม่มีค่ะ ใช้ได้ทุกสีผิวทุกสภาพผิวเนาะ ผิวหน้าอ้อมวันนี้หน้าสดนะคะ ไม่ได้ลงครีมไม่ได้อะไรเลยเห็นไหมคะ มันจะมีริ้วรอยต่างๆอยู่ จุดฝ้าจุดด่างดำนะคะ วันนี้เราจะมาลงให้ดูว่ามันเป๊ะแค่ไหน แล้วบอกเลยว่าสำหรับคนที่มีเหงื่อออกเยอะออกมากแบบอ้อมเนี่ย ใช้ดีจริงๆนะคะ อ้อมเป็นคนที่เหงื่อออกแบบหยดติ๋งๆเลยนะ แล้วก็บางคนถามว่ากันกันน้ำได้ไหม กันน้ำนี่หมายถึงว่าน้ำสาดเข้ามาอย่างนี้เนาะ ถามว่ากันได้ไหมได้ดีเลยค่ะ ถามว่ากันเหงื่อได้ไหม กันเหงื่อได้ค่ะ ซึมออกก็ไม่เยิ้มเนาะ กันน้ำกับกันเหงื่อเนี่ยต่างกันนะ กันน้ำคือแบบสาดเข้ามานะ เออ มันไม่เยิ้ม แต่ถ้ากันเหงื่อหมายถึงว่าเหงื่อที่เราออกจากรูขุมขนอะมันก็จะต้องเยิ้มหลุดออกมาอย่างเงี้ย คือไม่เยิ้มค่ะแน่นอน เพราะอ้อมเป็นคนเหงื่อเยอะมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่อ้อมจะเอามาขายที่ร้านอ้อมต้องลองก่อนนะคะ ตัวนี้คุณภาพนะคะ ตัวนี้ขนาดที่อ้อมมาทดลองตอนนี้ก็คือ สิบ กรัมนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ได้ หนึ่ง เดือนนะคะ ใช้ได้นานเลย แล้วก็จะมีอีกขนาดหนึ่ง กล่องเขาจะแพรวๆกว่านี้สวยกว่านี้หรูกว่านี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบ กรัม ใช้ได้ สอง เดือนนะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เนื้อละเอียดมากแล้วกลิ่นแบบโอเคอะหอมอะค่ะ ใช้ได้เลย ไม่ที่ว่าหอมเวอร์นะ คือกลิ่นหอมอ่อนๆแบบเนื้อแบบเนื้อครีมแบบละเอียดมากเห็นไหม เดี๋ยวเราจะมาลงครึ่งหน้าก่อนเนาะว่าครึ่งหน้าแบบเป๊ะแค่ไหนนะคะ ลงข้างนี้แล้วกัน เห็นชัดดีเนาะ หน้าอ้อมแบบว่าเป็นคนที่มีผิวแบบจุดด่างดำเยอะนะ นี่อ้อมจะทาเยอะหน่อยนะรอบนี้นะคะ เพื่อว่าจะได้เห็นแบบชัดเจนหน่อยว่าความแตกต่างเขาบอกว่าให้ให้วนนะคะ วนอ้อมแบ่งครึ่งก่อน แบ่งครึ่งหน้าก่อนนะคะ วนแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราทาแบบกับโทรศัพท์เนาะ มันจะไม่ค่อยแบบ เห็นหน้าตัวเองสักเท่าไหร่ ไปเลยมาฝั่งนี้ละ เห็นไหมคะ มันจะรู้สึกว่าเห็นเริ่มเห็นความแตกต่าง เราค่อยๆเกลี่ยมานะ แต่ถามว่ามันเกลี่ยยากไหมไม่ยากนะคะ ใช้มือก็โอเคละ บางคนมีพับจะใช้พับก็ได้นะ แต่อ้อแบบชอบแบบ มันง่ายๆอ่ะ บางคนเขาไม่มีพับเนาะ ก็ใช้มือไปเลย แบบมันเป๊ะอะ เห็นไหมคะ ทาแบบนิดเดียวเองอะ หน้าแบบมีออร่าปังมาก เวอร์เลยอะ สวยอะ เป็นอะไรที่แบบว่า เออ มันโอเคอะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เนียนเลย แล้วก็มีประกายเงาด้วย โดยที่ไม่ต้องลงอะไรเยอะนะคะ เราไม่เยิ้มนะ บอกไม่เยิ้มจริงๆนะคะ อันนี้อ้อมลองแล้วเนาะ เห็นไหมคะ อันนี้ข้างที่ทาเรียบร้อยเห็นไหมคะ จะมีความเงา อันนี้ยังไม่ได้ทานะ เห็นไหม ริ้วรอยต่างๆก็จะมีอยู่ หน้าแบบบานๆมากนะคะ ริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆ แต่อีกข้างหนึ่งเห็นไหมคะ ไบรท์ดูดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างไหม โอเคเลยนะ อ้อมบอกเลยว่ามัน work มาก เดี๋ยวลงอีกข้างหนึ่งให้ดูเนาะ ว่ามันโอเคแค่ไหน ลืมแต้มนะคะ อ่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดู มันง่ายนะ แป๊บเดียวเอง มันไม่ยากอะไรเลยนะคะ แล้วมันไม่ได้เป็นคราบ ทาไปแล้วหน้าไม่ได้เป็นขุยเป็นคราบอะไรเลย คือมันทาง่ายอ่ะ มันแค่หน้าสดเปล่าๆ คุณก็ลงอะไรได้เลย หรือใครจะบำรุงหน้าตัวเองก่อนก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่บอกได้เลยว่าอย่าไม่ลง อย่าไม่ต้องลงรองพื้นแล้วนะ มันเป๊ะแล้วนะ คือบางคนแบบว่าโอ๊ยไปลงรองพื้นอีกไม่ได้นะ หน้าหนาเลยแหละ ตอนนี้แบบมันกำลังโอเคอ่ะ มันใส มันวาว มันดูมีธรรมชาติมาก แล้วมันออร่าดูหน้าดูดีอ่ะ ดูแบบคนมีผิวสุขภาพที่ดีเลยเห็นไหมคะ จากคนหน้าแบบริ้วรอยจุดด่างดำเยอะมาก เห็นไหมคะ มันดูสว่างดูออร่ามากๆ ดูไบรท์จริงๆนะคะ แล้วถามว่ามันกันเหงื่อกันกันเหงื่อได้ไหม ตอนนี้เหงื่อเริ่มเหงื่อเริ่มซึมออกนะ เพราะอ้อมเป็นคนเหงื่อเยอะ ชอบมากอะยิ่งเหงื่อออกมันยิ่งฉ่ำยิ่งวาวยิ่งแบบดูมีออร่าดูบีดูหน้าแบบมีสุขภาพดี ไม่เยิ้มไม่หลุดนะคะ เห็นไหม ถามว่ากันน้ำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำนี่น้ำเปล่านะคะ จุ่มลงไปเลย นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะ เยิ้มไหม ไม่เยิ้มนะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นปกติเป็นอย่างอื่นมันก็ มันก็จะไหลมากับเม็ดเหงื่อแล้วแหละ เห็นไหมคะ นี่คือน้ำหยดปกติผ่านได้แบบ สบายมาก เดี๋ยวซับก่อน ว่ามันจะหลุดไหม เป็นไงล่ะ ถ้าแบบเล่นน้ำสงกรานต์นี่เป๊ะเลยนะ ปังเลยนะ แต่ไม่มีใครหรอกเพราะจะวันนี้ก็ขอขอฝากว่า BB GOLD กันแดดเนื้อทองคำไว้ด้วย วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ